มื้อนี้พี่ไหมก็สิมาแนะนำ คันถ้าผู้ใดมี Facebook Profile เปิดเป็นโหมดมืออาชีพ เสร็จแล้วก็เฮาก็มี Facebook Fanpage เปิดเป็นโหมดมืออาชีพนำ บัดทีนี้เฮามีรูปภาพ เฮาเอาลงใน Facebook Profile แล้ว เฮาอยากเอาไปลงในเพจอีกได้บ่ คนอื่นก็สิบอกว่าไม่ได้ มันจะเป็นติดต้นฉบับน้อย แต่ว่าพี่ไหมมีเทคนิคค่ะ พี่ไหมมีเทคนิคแล้วก็ลงไป ลงโปรไฟล์แล้วก็ไปลง Facebook Fanpage ด้วย ไม่เคยมีติดต้นฉบับน้อยค่ะ อยากรู้แล้วสิ แล้วก็ยิ่งรูปภาพโบนัสทุกวันเนี่ย เราลงในโปรไฟล์เสร็จแล้วเราไปลงในเพจอีกได้ค่ะ ไม่เคยมีปัญหา เดี๋ยวติดตามพี่ไหมไว้ เดี๋ยวมีเทคนิคอะไรเยอะแยะเลยค่ะ เดี๋ยวมาโชว์ให้เบิ่งนะจ้า ไปเบิ่ง เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ ว่าเฮ็ดจั่งใดบ่ติดต้นฉบับน้อย โอเค แล้วพี่ไหมก็จะไปสอนวิธีลงรูปภาพเก่าไม่ให้ติดต้นฉบับน้อยนะคะเพื่อนๆ ก็กดไปเลย แล้วก็พี่ไหมก็จะลงรูป เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวหารูปสวยๆ ก่อน เอารูปน้องมันชี่น้องหมาก็ได้ นี่ รูปนี้พี่ไหมเคยลงแล้ว แล้วก็จะเอากลับไปลงอีกใน Facebook Fanpage โดยไม่ให้มันก๊อปปี้กันเนาะ ไม่ให้ติดต้นฉบับน้อย เพราะว่าเราเคยลงแล้ว ก็กดตรงแก้ไขเลยเพื่อนๆ กดตรงแก้ไขแล้วเราจะทำยังไงให้คอมพิวเตอร์โค้ดของรูปภาพมันเปลี่ยน เราก็กดตรง crop ค่ะ crop ตรงตัดไปเลย ทุกครั้งที่เราจะรีโพสต์รูปภาพอะ ถ้าเราไม่แน่ใจว่าเราเคยใช้หรือยัง เราต้อง crop ค่ะเพื่อนๆ crop แล้วคอมพิวเตอร์โค้ดมันก็เปลี่ยนไปเนาะ ก็กดเรียบร้อย แล้วเราก็จะใส่เอฟฟงเอฟเฟกต์อะไรก็ว่าไป เห็นไหม เอฟเฟกต์ให้มันสวย แล้วก็ถัดไป ถัดไปแล้วเราก็ใส่แฮชแท็กอะไรก็ใส่ลงไปตามใจชอบเนาะ พี่ไหมก็จะใส่ในคลิปปังน้องหมา <coughs> โอ้ แล้วก็ถัดไปแล้วก็ไปลงธรรมดานะคะเพื่อนๆ แล้วก็ไปลงธรรมดาแล้วก็โพสต์ธรรมดา ไม่เคยมีปัญหาค่ะ อันนี้เรียบร้อยแล้วเราก็ปิดขึ้นไปใช้งานเนาะ ชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์พี่ไหมนะคะ ขอบคุณค่ะ